สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวด่วนครับจากทางค่ายปีกนกมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบนั่นก็คือ ซี บี อาร์ ครับ ห้าร้อย อาร์ โฉมใหม่ All New ได้มีการเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากมีข่าวข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้าครับว่ามันจะใช้โช้คอัพหน้าแบบ UpSideDown นะครับ แล้วก็อัปเกรดในเรื่องของระบบเบรก ซึ่งต้องบอกว่ารถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ครับ ทาง Honda อี ยู ได้มีการเปิดตัวมันออกมาแล้ว ถ้าเกิดมองแบบผิวเผินเลยด้วยสายตาเปลือกนอกที่เห็นเนี่ย ดูแล้วอาจจะไม่ได้แตกต่างไปจากโฉมปัจจุบันมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่จุดที่ดูจะแตกต่างออกไปนั่นก็คือชุดโคมไฟหน้าของมันครับ ที่ดูแล้วปรับเปลี่ยนครับ ในแบบของตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ทาง Honda เคลมว่ามันสามารถส่องสว่างได้มากยิ่งขึ้น และตัวบังโคลนหน้าครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ที่เป็นแบบเดียวกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเขาอัปเกรดนั่นเอง อัปเกรดมาใช้โช้คหน้าแบบ UpSideDown โดยโช้คคู่หน้านี้นะครับ จะขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากโชว่าแบบ เอส เอฟ เอฟ บี พี ส่วนตัวโช้คหลังครับ ได้มีการปรับเซตใหม่ลูกสูบมีขนาดใหญ่ขึ้น มีความหนืดมากขึ้น ตัวสวิงอาร์มหลังนะครับ แม้ว่าหน้าตาเนี่ยจะคล้ายเดิม แต่ว่าก็ปรับใหม่ให้มันเบากว่าเดิม ด้วยการปรับความหนาของเหล็กลงครับ ให้เหลือเพียง สอง มิลลิเมตร ส่วนระบบเบรกนะครับ จากเดิมที่เป็นจานดิสหน้าเดี่ยว อันนี้ให้มาเป็นแบบจานดิสคู่ครับ ขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ไม่เพียงเท่านั้น ทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount สี่ pot คือจุดนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆครับ เพราะว่าตัวเดิมจะเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊ม Floating Mount นะครับ แค่ สอง pot เท่านั้น ตัวชุดล้อเนี่ยมีการปรับ redesign เล็กน้อย แล้วก็มีการปรับจุดศูนย์ถ่วงใหม่ เพื่อให้น้ำหนักของรถเนี่ยมันกดลงไปทางล้อหน้ามากยิ่งขึ้น นั่นจึงช่วยให้ตัวรถมีความเสถียรภาพและมั่นคงที่ดี นอกจากนั้นเลย ซี บี อาร์ โฉมใหม่นี้ก็ยังมีการปรับท่านั่งอีกเล็กน้อย เพื่อให้ผู้ขี่ครับสามารถสัมผัสได้ถึง feeling ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น จากตัวแฮนด์แบบจับโช้คนะครับ ที่จับอยู่ใต้แผงคอ มันมีลักษณะที่หมอบลงไปกว่าเดิม ส่วนพักเท้าครับก็ถูกถอดตัวยางหุ้มออกไปนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ตัวผิวสัมผัสที่เป็นอลูมิเนียมเลย ลักษณะก็จะเหมือนกับรถซุปเปอร์ไบค์รุ่นใหญ่ เครื่องยนต์อันนี้ไม่ต้องพูดกันมากครับ สอง สูบ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ความจุเดิม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี แต่ว่าปรับปรุงให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ ปรับทางเดินอากาศใหม่ครับ เปลี่ยนหัวฉีด แล้วก็ปรับจูนกล่อง อี ซี ยู ใหม่ ซึ่งจะให้พละกำลังในรอบต่ำที่ดียิ่งขึ้นครับ เมื่อเทียบกับโฉมปัจจุบัน นอกจากนี้มีการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่ครับ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเงียบลงกว่าเดิม หม้อน้ำก็จะเป็นลูกใหม่ น้ำหนักเบาลง หนึ่งร้อย กรัม ขณะที่พละกำลังสูงสุดยังเคลมเท่าเดิมคือ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิด สี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ออกมา หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเช่นเดิม ชุดเกียร์ก็เป็นแบบ หก สปีด แล้วก็มี slipper clutch มาให้เหมือนเดิมครับ ราคาบอกก่อนว่ายังไม่มีประกาศออกมาณตอนนี้นะครับสำหรับประเทศไทย ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าน่าจะได้เห็นกันภายในปลายปีนี้แน่นอน รอติดตามกันครับทาง Honda Big Wing ครับ ซึ่งถ้ามีอะไรเนี่ยทางทีมงาน MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน ในสุดท้ายนี้ครับ ขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ YouTube นี้ฝากกดซับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ นอกจากนี้ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล รบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time เลยครับ วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ